คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี สนับสนุนรายการโดย สินค้าจากรายการคืนปล่อยผี สั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook คืนปล่อยผี KC สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่เนตรครับ
สวัสดีครับ มาเข้าเรื่องกัน KC ฮะ
ครับ
ชื่อเรื่องว่าผิดที่ผิดทางลานกลางเต็นท์เฮี้ยนมันเป็นยังไงเรื่องราวเชิญครับ
คือมีพี่คนหนึ่งเนี่ยที่รู้จักกันเนี่ย เขาชื่อพี่ฝ้ายนะครับคือคนเนี้ยเป็นสายแบบ กางเต็นท์แบบตัวยง แล้วเขามักจะมีเนี่ยอย่างน้อย2 เดือนต้องมีครั้งหนึ่งที่พี่ฝ้ายเนี่ยต้องไปกางเต็นท์ไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนเขานะครับ
ครับ
เขาขับพวกฮาร์เลย์อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ชอบกางเต็นท์ไปด้วย เขาจองที่กางเต็นท์ไว้ที่หนึ่ง แต่พี่ฝ้ายเนี่ย ก็นัดเพื่อนๆเรียบร้อยละก็ไปถึงลานกลางเต็นท์วันนั้นกัน
ครับ
แต่ พี่ฝ้ายเนี่ยจำผิด ไอ้วันที่เรานัดเนี่ยมันเป็นอีกสัปดาห์หนึ่ง
เออเออ
แต่วันเนี้ยเรายกขบวนไปถึงที่เรียบร้อยเลยนึกภาพออกไหมครับก็คือกะไปเที่ยวตรงนี้กันเต็มที่อุปกรณ์ครบแล้วมากันยกแก๊งประมาณ10
ครับ
กว่าคันที่เป็นฮาร์เลย์ ปรากฏว่าเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของลานกางเต็นท์เขาบอกว่าถ้ารายชื่อลูกค้าชื่อนี้ชื่อนี้ เป็นสัปดาห์หน้านะครับ
มาผิดสัปดาห์
มาผิดสัปดาห์
เออ
แต่ทีเนี้ยมันมากันครบหมดแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วที่อื่นๆเนี่ยดันเต็มหมดเลยตะเวนหากันยังไงก็ตามแต่เต็มหมดบ่ายๆก็เลยขี่รถกลับเข้ามาที่เดิมตรงนี้แหละว่า พอจะมีที่ให้เบียดได้ไหมเล็กๆก็ได้
อืม
ขอให้เบียดได้มากางกันหน่อยเพราะตอนนี้คือมันมาครบหมดแล้ว
ครับ
จะให้เราจ่ายเพิ่มของวันนี้ก็ได้แล้วคุณจะเก็บอีกของสัปดาห์หน้าไปเลยก็ได้แต่คือเรามากับเพื่อนครบแก๊งแล้วเนี่ย เราก็อยากจะเที่ยวกันและที่อื่นเนี่ยมันเต็มจริงๆ
อืม
ทางลานกลางเต็นท์ตรงเนี้ยเขาก็อึกอักอึกอักกันก็มีคุยกับทั้งทีมงานกันอยู่เขาเลยบอกว่า ถ้ามันไม่ได้อยู่จุดนี้แต่เลยขึ้นไปลึกอีกหน่อยข้างบน สะดวกไหมล่ะ
อืม
อันนี้ก็คือข้อเสนอที่ทางเจ้าของลานกางเต็นท์เนี่ยเขายื่นมาให้นะครับ
ครับ
เจ้าของลานกางเต็นท์เลยบอกว่า ถ้าลูกค้าไม่แน่ใจลูกค้าขับขึ้นไปดูนะครับ ออกจากตรงลานนี้แล้วลูกค้าตรงไปอีกหน่อยจะเจอลานใหญ่ๆซ้ายมือ มีอีกหนึ่งลานตรงนั้นลูกค้าโอเคไหมมีห้องน้ำ
อืม เออ
มีสำนักงานเราเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้เปิดให้บริการตรงนั้น
ครับ
ลูกค้าโอเคหรือเปล่า
อืม
ทางพี่ฝ้ายกับพี่สิงห์ที่สนิทกันเนี่ยก็ขับไปดูพาเพื่อนๆขับไปดูกัน4-5 คันคันอื่นก็จอดกันอยู่ที่แรกนี่แหละ
อืม
ก็รู้สึกมันโอเคหนึ่งเลยห้องน้ำสะอาด สองคือลานสะอาดสะอ้านมาก เฮ้ยโอเคมากเลยนะตรงนี้แต่เพียงแค่ว่า คือลานกางเต็นท์เดี๋ยวนี้ครับจะมีเขาเรียกว่า จุดรวมตอนเย็นๆที่จะมีปาร์ตี้ activity เช่นมีดนตรีสดมาเล่นให้ฟัง
อา
ช่วงหัวค่ำมีกิจกรรมอะไรตรงเนี้ยแต่ลานตรงเนี้ยจะไม่มีกิจกรรมแบบนั้น
ก็คือมันยังไม่เปิด
เพราะว่าใช่ครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ให้บริการตรงนี้
อืม ครับ
ทางคนที่เป็นเจ้าของลานเนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าถ้าลูกค้าจะพักตรงนั้นน่ะ ได้ไปกางเต็นท์กันเลยน้ำไฟมีให้พร้อมหมดแต่ว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยจะไม่มี แล้วก็อาหารเนี่ยอาจจะให้สั่งแค่ครั้งสองครั้งเพราะว่าเขาทีมเขาเองเนี่ยดูแลไม่ทั่วถึงเพราะวันเนี้ยที่ร้านนี้ก็เต็มแล้ว
อืม
แล้วลูกค้า add on เข้ามาเนี่ยเพิ่มเนี่ยก็ขอให้สั่งอาหารแค่ครั้งหนึ่งสองครั้งและคิดให้ครอบคลุมเลยว่าจะสั่งอะไรแล้วเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยจะไปส่งให้
ครับ
แล้วก็เขาก็เลยบอกว่า พนักงานมี4คนนะ รวมผมเป็น 5รบกวนลูกค้าจำหน้าไว้ด้วยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นคำพูดที่ทางต้องบอกว่าเอาตรงคือตอนนั้นเนี่ย
ดูแปลกๆ
ใช่มันแปลกแต่ว่าทางพี่ฝ้ายเองกับพี่สิงห์เองเนี่ยกับเพื่อนๆอีกรวมกันเป็น10คนเนี่ย มันไม่มีใครได้ทันสนใจไงพี่เนตร
อืม
เขารู้สึกว่าโอเคมีพนักงาน4คนก็ดูจำหน้าไว้แล้วเดี๋ยว ต้องมาสั่งเอาคนพวกนี้เดี๋ยวเผื่อเขาไม่อยู่เราจะได้รู้ว่าใครทดแทนบ้างแล้วก็ใครเอาของไปส่งก็เขาไม่ได้ซีเรียสกัน
อืม
ก็ขับรถขึ้นไป แล้วก็เริ่มกางเต็นท์กันนะครับ ลานนั้นทั้งลานเป็นของพวกเขาเขาก็กางกันพื้นที่ก็โอเคจัดเต็มกันเลย แต่ต้องบอกว่าเนื่องจากเป็นรถฮาร์เลย์เนี่ยเวลาขับเข้าไปเป็น10คันเนี่ยมันเสียงดัง
ครับ
พอเขากางกันเสร็จปุ๊บเจ้าของเนี่ยเขาก็ขับรถกระบะของเขาเนี่ยตามมาดู โอเคตรงนี้กางได้โอเคครับประมาณนี้ได้เลยนะครับแต่ว่า ถ้ามีอะไร อยากจะให้ขับแค่คันเดียว ไปสั่งของเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาโทรไปแล้วเขาไม่ได้รับสายเงี้ยขอให้ขับไปแค่คันเดียวนะครับมอไซค์เพราะว่าเสียงดังมากถ้ามากันหลายๆคันเนี่ยเกรงใจ
อืม
ท่านอื่นที่เขามาพักในลานปกติถูกไหมครับ
เข้าใจได้ อืม
โอเคทางพี่ฝ้ายกับพี่สิงห์โอเคได้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเอาตามนี้แล้วกันก็กางเต็นท์กันเสร็จ เตรียมจัดโต๊ะจัดอะไรกัน ในบริเวณนั้นเนี่ยในบ้านพักของ ที่ว่าเขาพักกันอยู่เนี่ยมันจะมีตรงที่เป็นจุด information ซึ่งเขายังไม่ได้เปิดใช้บริการนะครับ เหมือนตรงเขาเรียกว่าเหมือนกับ reception ของอีกจุดหนึ่ง
ครับ
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันก็มีไฟเปิด แล้วพี่ฝ้ายก็เดินไปดูไฟเปิดไว้มีใครอยู่ไหมวะ เข้าไปดูปุ๊บเห็นเป็นเด็ก วัยรุ่นเด็กผู้ชาย
อืม
แต่ว่า อาการจะออก ไม่ปกติ
ครับ
ประมาณออทิสติกดาวน์ซินโดรมอะไรเงี้ยครับ
อา
ก็เล่นนั่งเล่นอยู่ข้างในนั้นเหมือนเล่นของเล่นของตัวเองอยู่ข้างในแต่เด็กเนี่ยน่าจะ18-19ได้นะครับ ในภาวะร่างกายที่พี่ฝ้ายเขาเห็น
ครับ
เขาว่าเอ้า ไหนบอกว่าไม่มีคนอยู่นี่ไงมีน้องคนนี้มาเล่นอยู่เนี่ยลูกเต้าเหล่าใครวะ พี่ฝ้ายเขาก็เลยก๊อกทำเป็นก๊อกก๊อกก๊อกก็เปิดประตูดันเข้าไปประตูก็เปิดได้ปกติ พอเปิดได้ปกติ เปิดเข้าไปปุ๊บก็เจอคนใส่ชุดเหมือนพนักงาน อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนั่งอยู่เป็นแม่ของน้องคนนี้
อืม
เขาก็ทำท่าตกใจว่าพี่ฝ้ายเปิดประตูเข้ามาอุ้ยขอโทษค่ะลูกค้าขอโทษค่ะเดี๋ยว หนูพาลูกออกไปเดี๋ยวเป็นการรบกวนลูกค้าเขาก็เอาของเล่นเก็บของเล่นแล้วก็ พาลูกเขาออกไป
ครับ
พอลูกเขาเนี่ยหันมาเห็นหน้าทางพี่ฝ้ายก็เหมือนยิ้มชวนเขาว่าเล่นเล่นเล่นเหมือนชวนเล่นอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
พี่ฝ้ายก็โอเคอ๋อโอเคคงเป็นพนักงานที่เขายังไม่ได้แบบพร้อมมาให้บริการเขาคงดูแลลูกเขาอยู่โอ้ไม่เป็นไร พี่ฝ้ายก็ไม่ได้สนใจก็สั่งอาหารมากินกัน
ครับ
พอถึงกลางคืนครับเวลานอนเนี่ย มันได้ยินเสียงเดินตลอดนี่คือเขาปาร์ตี้ hang out กันประมาณน่าจะเที่ยงคืนแล้วก็นอนเพราะว่า โอเคมันดึกได้เพราะว่าไม่มีคนอยู่เลยร้านนี้แต่เขาไม่ได้เสียงดังกันมากเพราะเสียงมันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ฝั่งที่เขามาพักกันประจำเป็นปกตินะครับ
อืม อืม
มันได้ยินเสียงเดินอยู่ข้างนอก พี่ฝ้ายกับพี่สิงห์เนี่ยยังไม่นอนก็เลยแชทไปถามเพื่อนในกลุ่ม ว่าเฮ้ยพวกมึงได้ยินเสียงคนเดินข้างนอกไหมวะ กูว่าหน่อยสิ ถ้าเดินไปใกล้ๆเต็นท์ใครลองรูดซิปดูสิ ว่าเป็นพนักงาน หรือว่าเป็นใครวะเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีแค่เรา
เขามาตรวจความเรียบร้อยหรือเปล่าเออ
ใช่ใช่เพราะตรงนี้มีแค่เรา
อืม
ถ้าเห็นชุดน้ำเงินน้ำเงินหน่อย ก็น่าจะพนักงานนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเห็นเป็นวัยรุ่นผู้ชายอ่ะ น่าจะเป็นลูกของพนักงาน
อา
พวกมึงดูให้กูหน่อยแล้วกัน แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่กูพูดเนี่ยเนื่องจากเงื่อนไขเนี่ยอันตรายเช็คของระวังของระวังรถออกไปดูรถมอไซค์แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม ครับ
เขาก็ห่วงคือนอกจากจะหายแล้วเนี่ยเผื่อซนไปขูดสีรถเขาหรืออะไรเงี้ยมันแพงนะไอ้พวกเนี้ยเวลามันซ่อมถูกไหมครับพี่ทำสี
อืม อืม
ทีนี้ทุกคนก็รู้รับทราบรู้กัน ปรากฏว่ามีไลน์ของพี่อีกคนเด้งมาผมให้พี่คนนี้ชื่อว่าพี่แตงโมแล้วกัน
ครับ
พี่แตงโมก็เด้งมา เป็นเด็กผู้ชายอย่างที่มึงพูดว่ะ
อืม
ก็เดินเล่นเดินอ้อแอแอแหละคงไม่เป็นไรมั้ง ทางพี่ฝ้ายบอกงั้นไม่เป็นไรหรอกไอ้น้องคนเนี้ยกูเห็นมันเมื่อหัวเย็นๆเองหัวค่ำๆไม่เป็นไร โอเคนอนนอนนอนแยกย้ายปรากฏว่า น้องคนนี้ก็เดินตลอดครับเดี๋ยวก็มีไลน์เด้งมาอีกละ โอเคเดินตลอดเลยแต่ไม่ทำอะไรงั้นกูนอนแล้วนะเว้ยกูไม่เฝ้าละคือทุกคนก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อเดินรอบๆเนี่ยงั้นเป็นน้องคนนี้งั้นนอนกันเถอะ
อืม ครับ
ไม่ทำอะไรหรอกแล้วก็รถคงไม่เสียหาย ทุกคนก็นอนกัน ผ่านคืนนี้ไปครับเขาก็ตั้งนาฬิกาปลุกกันตอนเช้าเพราะว่าเขาจะยกขบวนออกไปเที่ยวที่รอบๆให้หมดเก็บให้หมดว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้างคาเฟ่แต่ทีนี้เนื่องจากว่า มันเช้ามาก เขาก็เลยไม่สตาร์ทรถกันแต่พอดีมันเป็นทางลงมันก็เลยค่อยๆปล่อยรถไหลได้นะครับไหมครับ
อืม ครับ
ค่อยๆเข็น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 ช่วยกันเข็นเข็นตัวรถเข้าไปแล้วก็ค่อยๆไหลลงมาโอเคมันก็พอไปได้อยู่แล้วค่อยไปสตาร์ทตอนปากทาง
อืม
ในขณะที่เขาเข็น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 กันไปเนี่ยเขาก็เห็นเด็กคนนั้นน่ะ เดินหายเข้าไปตามป่าตามอะไรขอบขอบลานกลางแล้วก็เห็นแม่เขาอะเดินตามเหมือนกับแบบเดินคุยกับลูกแบบ
อืม
อย่าซนนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยคอยดูไม่ให้ลูกห่างตัวอะไรเงี้ยเขาเห็นอ่ะนั่นไงจริงๆด้วย
เออ
เนี่ยแม่ก็ตามอยู่โอ้ยน่าสงสารลูกเล่นซนทั้งคืนแล้วเด็กอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่เข้าใจว่าการนอนคืออะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ครับ
เขาก็เล่นจนกว่าเขาจะหมดแรงหรือเขาจะนอนไปเดี๋ยวแม่เขาคงดูแลเองแหละข้าวของเราคงไปหายหรอกเพราะเป็นคนพนักงานที่นี่อะไรอย่างงี้ พอเขาเข็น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 ผ่านมาจนจุดแรกที่เป็น reception ของลานปกติที่มันเต็มแล้วเนี่ย
อืม
เขาบอกว่า เดี๋ยวยังไงผมฝากดูน้องด้วยนะ พยายามบอกน้องเขาหน่อยคืนเนี้ยเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหดึกแล้วยังไม่นอนเลยเดินทั่วเต็นท์ผมไปหมด ฝากดูน้องด้วยว่าอยากให้น้องมาซนแล้วก็บอกแม่เขาว่าพยายามเอากลับบ้านไปก่อนไหม เอามาเดินเอามาเล่นอย่างเงี้ยพวกผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกไม่อย่าไปตำหนิเขานะอย่าไปว่าเขา
อืม
ก็คือกลัวว่าพนักงานที่เราแจ้งเรื่องเนี่ยจะไปตำหนิแม่ลูกคู่นี้
ครับ
แต่ด้วยความสงสารก็อย่าไปว่าเขานะไปบอกเขาดีๆว่ากลางคืนก็เอาลูกไว้ในบ้านไม่ต้องออกมาพวกผมก็จะได้นอน แต่พนักงานเนี่ยยืนอึ้งกับสิ่งที่ พี่ฝ้ายเป็นคนพูด
อืม
เราอ๋อครับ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 เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวผมบอกให้
อืมอืม
ซึ่งพี่ฝ้ายเองก็ไม่ได้สนใจอะไรก็โอเคก็คงคิดว่าพนักงานคงกลัวเราที่เราเหมือนกับจะ complain เขา
ครับ
ก็เลยแบบไม่กล้าที่จะเถียงอะไรมากเอาโอเคแต่เราไม่ได้ complain นะเราบอกว่าแค่เป็นห่วงแล้วก็ฝากไปบอกเขา พอทุกคนเข็นรถผ่านไปก็สตาร์ทเครื่องแล้วออกไปเที่ยวกัน เขาก็ไปเที่ยวไปกินกันเต็มที่คาเฟ่ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยครับตามภาษาของแก๊งของเขา แต่มันมีน้ำตกที่หนึ่งเนี่ยที่พวกเขาขับขึ้นไปเที่ยวเนี่ย ตามป่าตามอะไรต่างๆเนี่ยพี่ฝ้ายมักจะเห็นหางตาแวบๆว่าเป็นเหมือนไอ้น้องคนเนี้ย ในขณะที่เขาไปพักที่น้ำตกที่หนึ่งเพื่อนั่งหย่อนพักผ่อนหย่อนใจกันก็ตามป่าตามอะไรขอบขอบป่าเนี่ยที่นั่งอยู่ขอบขอบป่าที่นั่งอยู่เนี่ยหมายความว่าถ้าเรานั่งกันตรงเนี้ย
เออ
มีลานตรงเนี้ยปูเสื่อนั่งกันตรงเนี้ยมันก็จะมีขอบป่าที่เป็นป่าธรรมชาติอย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับ
ที่มันไกลจากเรานิดนึงเราก็สามารถเห็นคนปกติคนทั่วไปที่เขาเดินไปเดินมาได้ พี่ฝ้ายก็จะเห็นน้องคนเนี้ยไอเด็กผู้ชายคนเนี้ย แวบผ่านไปผ่านมาเขาเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ
อืม
เฮ้ยมันไกลจากตรงนั้นไอ้น้องนี่มันมาได้ไง
เออ
หรือว่าแม่เขามารับจ็อบพิเศษขายอะไรแถวนี้หรือเปล่าวะ พี่ฝ้ายก็เดินหาเลย เดินไปตามป่าตามอะไรที่หาเมื่อกี้เห็นเอ้าหายไปไหนแล้ววะเดี๋ยวไปโผล่ตรงนู้นอีกละก็เดินไปเขาเลยบอกโอ้ยตามลูกไม่ทันไปดูแม่แล้วกันเขาก็พยายามไปเดินตามจุดที่เขาตั้งขายส้มตำขายของกินกันนะครับว่ามีแม่เขาอยู่ตรงนั้นไหมเผื่อ
อืม
แม่มาขายของรับจ็อบช่วงกลางวันอะไรอย่างนี้แล้วก็พาลูกมาด้วยลูกก็เดินก็กลัวลูกหายเราก็จะไปเตือนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เดินไปก็ไม่เห็นทั้งแม่ ไม่เห็นทั้งลูกเขาเอ้ยหรือเราตาฝาด วันนั้นที่เขาเที่ยวกันนะครับก็ ต้องบอกว่า สนุกสนานไม่มีอะไรผิดปกติ แล้วก็พี่ฝ้ายก็ไม่ได้คิดอะไรเลยหลังจากที่เขาเห็นเหตุการณ์ตรงเนี้ยกลับไปตอนเย็นก็เป็นเวลาที่โอเคเข้าลูปเดิมละ
อืม ครับ
ตั้งเครื่องดื่มอะไรกันเตรียมแฮงเอาท์กันนู่นนี่นั่นแล้วก็สอสั่งกับข้าวทีนี้เนี่ย พี่ฝ้ายเขาเลยขับมอไซค์ไปสั่งเอาออเดอร์ไปลง ว่าจะสั่งกินนู่นนี่นั่นนะแล้วพวกอ่ะได้น้องได้บอกแม่ลูกคุณนั้นไปยัง คืนเนี้ยพวกพี่กินกันหนักแล้วพรุ่งนี้เช้าพี่ต้องกลับแล้วนะ
อืม
ถ้าพี่ไม่ได้นอนอีกเนี่ยมันเพลีย
ครับ
ฝากบอกเขาไปยังไอ้น้องคนนั้นก็บอกอ๋อบอกแล้วครับพี่บอกแล้วครับก็คือตะกุกตะกักตะกุกตะกัก
อืมอืม
โอเคนะงั้นคืนนี้ถ้าเกิดว่าเขามาอีกเนี่ยพี่จะเดินมาหาพวกน้องนะให้พวกน้องเนี่ยไปจับให้เพราะว่าพวกพี่เองก็ไม่อยากจะไปอะไรเขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปทำร้ายเขาคนไม่คุ้นชินกันให้น้องไปดูแลให้ละกัน
อา
ทีนี้ทางห้องสี่คนนั้นนิ่งเลย
ครับ
เด็กสี่คนนั้นนิ่งเลยเขาก็รับปากได้ครับถ้าเจอพี่มาหาผมได้เลย พี่ฝ้ายก็ไปแฮงเอาท์กันปกติ พอดึกทุกคนเข้านอนครับเสียงเดินมันมาอีก
อืม
พี่ฝ้ายก็แชทละ เฮ้ย ดูสิไปใกล้เต็นท์ใครใช่ไอเด็กเมื่อวานไหมวะ ทุกคนบอกเออใช่พี่ โอเคงั้นกูว่านอนเถอะวันเนี้ยพวกเนี้ยเราต้องเดินทางกลับละ น้องไม่ทำอะไรหรอก พี่ฝ้ายเขานอนอยู่ตอนกลางคืน เขาได้ยินเสียงรูดซิปของเต็นท์
อืม
ฟึบ อ่ะเขาคิดว่าอ๋อไอ้สิงห์ คงออกไปไหนสักอย่างเนี่ยเพราะมันได้ยินเสียงเหมือนมีคนเนี่ย ลุกออกไปจากเต็นท์
ครับ
พี่ฝ้ายก็คิดว่าโอเคไอ้สิงห์ไปเข้าห้องน้ำแหละแล้วช่างมัน สักพักหนึ่ง มันก็มีเสียง คนเนี่ยเข้ามาในเต็นท์แล้วล้มตัวนอนปึ๊ก
อืม
ล้มตัวนอนข้างๆ
อา
พี่ฝ้ายก็โอ๊ย อะไรของมันวะเมาก็ไม่ได้เมามันล้มตัวนอนอะไรดังขนาดนี้มึงไม่เจ็บตัวมึงนึกไงวะ พี่ฝ้ายก็เลยเอามือไปแตะๆไอ้สิงห์โอเคไหมเนี่ย ก็คือหลับตาไปด้วยนะครับแล้วก็มือไปแตะเพื่อน
อาอา
พี่สิงห์ก็ไม่ได้ตอบอะไร พี่ฝ้ายก็นอน พอพี่ฝ้ายนอนไปเนี่ยพี่ฝ้ายรู้สึกว่า มีคนมาจับที่ขา
อา
ก็เลยเฮ้ยมึงเล่นอะไรวะไอ้สิงห์นอนได้แล้ว แล้วมันก็เริ่มจับจากขาขึ้นมาที่เข่า
อืม
เข่าขึ้นมาที่สะโพกแล้วก็เหมือนนวด
ครับ
นวด นวด ทางพี่ฝ้ายก็บอกเออไม่ต้องนวดให้กูตอนนี้กูต้องการนอนกูไม่เมื่อยเฮ้ยนอนเถอะเพื่อนพรุ่งนี้มันต้องกลับกันเร็ว <coughs> โทษนะครับ
อา
สักพักหนึ่งมันเป็นขึ้นมานวดที่ช่วงไหล่ช่วงแขน
ครับ
แล้วสิ่งที่มันทำให้ พี่ฝ้าย ต้องเกือบช็อกคือมันมีคำว่าละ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 เล่น แล้วเสียงก็เงียบไป
เออ
พอมีเสียงพูดคำนี้ขึ้นมา พี่ฝ้ายเหมือนกับว่าเขาบอกว่า ขนเขาลุกตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาถึงสันหลังถึงท้ายทอยแบบฟุบ
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าเสียงเนี้ยมันคุ้นมากมันเหมือนเสียงเด็กคนที่เป็น
ครับ
ไม่สมประกอบคนนั้น แล้วเสียงมันพูดขึ้นมาอีกว่า พี่พี่เล่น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 หนูหน่อย
เฮ้ยขนลุกว่ะ
แล้วพอพี่สิงห์ พอพี่ฝ้ายหันไปมันกลายเป็นเด็กคนนั้นนะครับนั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็เอามือจับไหล่กับจับแขนนวดนวดอยู่แล้วก็
โอ้ย
พี่เล่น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 แล้วมันก็ออกออกออกเลือดมันก็ไหลออกจากปากออกมาครับแล้วตาเนี่ยมันค่อยๆย้อยออกมาตาซ้ายค่อยๆย้อยออกมาหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยค่อยๆเริ่มยุบแล้วก็เป็นแต่เลือดไหลออกมาแล้วก็เล่นพี่เล่นผมหน่อยเล่นกับผมหน่อยอัก
โอ้ย ครับ อื้อหือ
ออก แล้วเลือดตรงนั้นนะครับก็เหมือนกับมันไหลเข้ามาทั้งช่วงไหลช่วงคอของทางพี่ฝ้ายก็ร้องตกใจเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ทำอย่าทำพี่อย่าทำพี่ไอ้น้องอย่าทำพี่
โอ้ ย อืม
แล้วเด็กคนนั้นก็เหมือนกับพยายามขยับตัวเข้ามาใกล้ แล้วก็หยิบไอ้ตัวหุ่นยนต์ ยื่นมาให้
อื้อหือ
กับทางพี่ฝ้าย
ครับ
ให้ ให้พี่
อ๋อ
พี่ฝ้ายบอกพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาน้องไปเลยน้องไปเลยพี่กลัวแล้วพี่กลัวแล้วพี่กลัวแล้ว สักพักหนึ่งครับมันก็มีเสียงผู้หญิง เน่ง
อืม
มานี่ลูกอย่าไปกวนพี่เขา
อืม
และเสียงผู้หญิงเป็นเสียงของผู้หญิงปกติ ทีเนี้ย พี่ฝ้ายงงแล้วเอ้า มันยังไงวะเนี่ยแล้วไอ้น้องนี่มันยังไงมันบาดเจ็บหรือมันเป็นผีหรือมันยังไงวะ
เออ
แม่มาตามแล้วเนี่ย เน่ง อย่าไปยุ่งกับพี่เขาแล้วเสียงผู้หญิงก็เดินมาชับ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 
อืม
แล้วสักพักหนึ่งครับแม่ของน้องคนเนี้ย ก็คุกเข่ามาแล้วก็หัวโผล่เข้าเต็นท์มา
อืม
เน่งอย่าไปกวนพี่เขาแล้วหัวเหมือนกับคอหักอะพี่แล้วหักตกลงมา
เอ้ย บ้า
คอหัวเนี่ยมันหักออกมาทางซ้ายแล้วก็ห้อยอยู่อย่างนั้นอะมันเหมือนกับคนที่เหมือนแบบกระดูกคอไม่มีอะครับพี่เนตร
เอ้ ย ครับแล้ว
มาอย่าไปยุ่งพี่เขา
เออ
อย่าไปยุ่งพี่เขาแล้วก็ตะโกนเหมือนดุลูกแล้วก็หัวเราะ <laughs> แล้วเด็กคนก็เล่นเล่นพี่เล่นกับผมหน่อย
โอ้
พี่ฝ้ายภาพตัดเลยครับพี่
โอ้ย
ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยคือต้องบอกว่าตื่นได้เพราะว่า พี่สิงห์มาเรียก
เออ
พี่ฝ้ายเนี่ยเหมือนมีคนมาจับขาทีเนี้ยตัวเองก็กลัวสะดุ้งยืดเฮือกลืมตื่นลืมตาตื่นมาเป็นพี่สิงห์ แล้วสภาพของพี่ฝ้ายคือขอโทษนะครับปัสสาวะ
อืม
ลาดเต็มเต็นท์ไปหมด
ครับ
เขาก็เลยด่าเพื่อนว่าไอ้สิงห์มึงไปไหนมาวะ ทำไมมึงปล่อยให้กูนอนคนเดียว คือพี่สิงห์เขาก็เล่าว่าใน part ของเขาเนี่ย เขาห่วงรถ เขาได้ยินเสียงน้องผู้ชายคนเนี้ย
อืม
เดินเดินเดินปกติเขาเดินเขาไม่ค่อยพูดในคืนแรก แต่คืนเนี้ยเขาเดินแล้วเขาก็พูดเล่น เล่นเล่นเล่นผมอยากเล่นประมาณอย่างเงี้ย
อืม
ทีเนี้ยเขาก็เลยกลัวว่าจะเอาหุ่นยนต์จะเอาอะไรไปขูดรถไหมเพราะคืนนี้เหมือนจะเล่น
อ๋อ ครับ
พี่สิงห์เนี่ยเขาก็เลยลุก แล้วเขาก็เดินไปดู ปรากฏว่าตอนที่เขาเดินไปดูเนี่ย ไอ้น้องคนเนี้ยก็ยืนหันหลังอยู่แล้วก็พูดเล่นเล่นเล่นแล้วก็เดินพี่สิงห์เขาก็เลยไปจับไหล่ไอ้หนูไปนอนพอจับปุ๊บไอ้น้องมาหันมาหน้าตามันเป็นเละเทะเหมือนที่ผมเล่าไปเมื่อกี้
โอ้ ย เออ
เขาเลยตกใจ วิ่งไปอยู่ที่ reception ซึ่ง reception ตอนเนี้ยคือก็ไม่มีใครอยู่เหมือนกันเพราะมันดึกแล้วเขาไปนั่งอยู่หน้า
ครับ
reception ตรงนั้นนะครับจนถึงเช้า เขาเองก็ไม่กล้ามาเหมือนกันแล้วมือถือเขาเองเนี่ยมันอยู่ในเต็นท์เขาไม่ได้ออกไปด้วย
เออๆๆ
เขาก็เลยไม่รู้จะมาปลุกทางพี่ฝ้ายยังไงเพราะเขาก็กลัว เขาก็เลยไปนั่งอยู่ตรง reception ของที่กางเต็นท์จุดแรกอ่ะจนถึงเช้าเช้าเขาถึงมา
อืม
แล้วคนอื่นเนี่ยบอกตรงคือหลับสบายเพราะ พี่ฝ้ายบอกว่าถ้าเป็นได้ยินเสียงน้องคนนี้ไม่ต้องสนใจก็นอนไปเถอะเด็กไม่ทำอะไรหรอก
อา
ก็กลายเป็นว่าพี่ฝ้ายเนี่ยโดนเองกับตัว
ครับ
กับพี่สิงห์สองคน ทีเนี้ยพี่ฝ้ายก็โมโหจัดเลย พอรู้อย่างนี้ปุ๊บเองก็เข้าไปอาบน้ำเดินลงไปที่ reception ข้างล่างแล้วก็ไปคุยเลยว่า สรุปคือยังไงพี่โดนแบบนี้แล้วเมื่อวานตอนเย็นน่ะพี่บอกน้องว่าพี่เจออย่างนี้แล้วทำไมน้องไม่บอกพี่
อืมอืม
คือ reception กลุ่มนั้นก็เลยบอกว่า ไม่รู้จะบอกยังไง
อืม
คือพวกพี่ก็ตั้งใจที่จะมาพัก แล้วเนื่องจากเวลาวันมันจำกันผิด เราก็อยากให้พี่เนี่ย ได้พักอย่างที่พี่ต้องการและเราคิดว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เพราะเรื่องนี้มันเกิดมานานมากแล้วโซนนั้นน่ะจริงๆอ่ะมันคือโซนแรกที่เขาเปิดใช้บริการกัน
ครับ
แล้วมันไม่มีใครโดน แต่ที่พวกพี่ฝ้ายและพี่สิงห์โดนคือหนึ่งอาจจะเป็นความเอ็นดู สองอาจจะเป็นความแค้นเพราะว่า พนักงานที่เป็นผู้หญิงคนนั้นเขาเคยเป็นพนักงานชุดแรกที่ทำที่นี่และเขามีลูกจริงๆที่เป็นออทิสติกแบบนั้น
อืม
แล้วมีแก๊งมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์นี่แหละเข้ามาพัก
ครับ
ที่ขับรถดังๆแบบนี้แหละ คือ เขาเรียกว่าความคล้ายคลึงของกลุ่มมันเหมือนกันมากครับ
อืมอืม
แล้วน้องคนเนี้ย คือพี่ผู้ชายหนึ่งคนเนี่ยเขาเมา เขาเหมือนจะขับรถไปซื้อแอลกอฮอล์อะไรเติมแล้วพอเขาขับเข้ามาตอน จะเอาของมาเติมเนี่ยขับเข้ามาแล้วขับมาเร็ว แล้วน้องคนเนี้ยก็คือเดินไม่รู้เรื่องก็ตัดหน้ารถนึกออกไหมครับ
อืม
มอฮาร์เลย์คันนั้นก็เลยชนเด็กคนนี้แล้วก็ทับหัวไปด้วย
เอ๊ย
แล้วก็พอแม่เขาเห็นน่ะ ลูกตัวเองเป็นอย่างนั้นน่ะก็คือร้องไห้ร้องห่มแล้วก็ มันเป็นอุบัติเหตุนะครับตามคดีก็ฟ้องร้องอะไรกันไปหรือชดเชยอะไรกันไปแต่ว่าสุดท้ายแม่ก็ผูกคอตายที่ต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางเต็นท์ที่นี่
อา โอ้ ครับ โอ้สงสาร
เพราะฉะนั้นที่แม่คอหักไปอาจจะเป็นเพราะที่เขาผูกคอไว้แล้วก็จนกระดูกคอมันน้ำหนักมันทิ้งตัวจนกระดูกอาจจะหักได้
อืม
อันนี้คือความซวยของทางพี่ฝ้ายกับพี่สิงห์ที่ไปเจอมาจากลานกางเต็นท์อันนี้
อืม
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเป็นประมาณนี้ครับพี่เนตรครับ
อืม เอ้ยนึกภาพออกเลยนะกับการที่แบบว่า อีกคนนึงออกไป แล้วอีกคนนึงเข้ามาแล้วก็นึกในใจว่าเออไปไหนมาอาจจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบ นะมาล้มตัวลงนอนแล้วก็มาบีบตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาโน่นนี่นั่นจนมาถึง
ครับ
ช่วงแขนเรานอนตะแคง นึกภาพตาม
ใช่ครับ
แล้วมีเสียงว่าเล่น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 อย่างเงี้ยเฮ้ยมันเป็นเสียงเด็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็หันหน้ามาก็แบบโอ้โห เท่านั้นไม่พอมีคุณแม่เรียกเด็กคนนี้แล้วชะโงกหน้าเข้ามาคอหลุดปึ๊กลงมาอันนี้นึกออกเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห แต่อืม
คือต้องบอกว่า จริงๆเขาเอ็นดูนะเขาก็พยายามห่วงเพราะว่าตอนที่เขาไปเที่ยวที่น้ำตกกันน่ะเขาเห็นน้องคนเนี้ยเด็กคนเนี้ยคงตามทั้งวันน่ะ
อืม
เอาจริงๆคงเหมือนกับอยากจะเล่นกับทางพี่ฝ้ายเพราะพี่ฝ้ายเอ็นดูเขาไปพูดเขาไปคุยอย่างเงี้ยคงตามไปทั้งวันนะครับแต่พี่ฝ้ายคงเห็นเขาแวบๆแค่หางตาได้เท่านั้น
ครับ อืม อืม
ครับ
หรือไม่ก็ผูกจิตผูกใจเพราะว่าการที่น้องเขาเสียชีวิตไปก็เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์
ใช่
เออแล้วแก๊งนี้ก็คล้ายๆกัน
ใช่ครับผม
อืมมันคืออุบัติเหตุนะฮะอืม
ก็ ใช่ครับก็ที่เขาบอกว่าถ้าพี่มีอะไรอ่ะขอให้ขับรถมาแค่คันเดียวนะเพราะเสียงมันดังคือพอเขากลัวว่าพอ
อืม
ขับรถลงมากันทีหลายๆคนน่ะ มันจะไปกระตุ้น สิ่งที่เคยอยู่โซนข้างบนก็คือแม่ลูกคู่นี้เขาก็เลยให้ขับมาคันเดียวพอนะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเขาก็พยายามจะช่วยเต็มที่แล้วแหละทางเจ้าของที่พักอ่ะ
ครับ
ครับผม
อืมแต่มันแปลกอยู่เรื่องหนึ่งก็คือสี่คนเนี่ยให้จำหน้าไว้นะ จริงๆ
ใช่
ไม่มีใครเขาสั่งแบบนี้นะเอาตรงๆ ถูกไหม
ผมคิดว่าใช่ครับ
เออ คือ พนักงานที่จะบริการคุณเนี่ยมีสี่คนนะจำหน้าไว้
ครับ
ทำไมต้องจำหน้าด้วย <laughs> แล้วจะมันจะยังไงอ่ะมันจะมีคนที่ห้าที่หกหรือมีคนที่มาช่วยเราเสิร์ฟเหรอหรืออะไรเงี้ยมันคิดไปได้หลายแนวนะ แต่เข้าใจอารมณ์ในวันนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเออเอาเข้าใจเข้าใจสี่คนสี่คนอืม
ใช่ครับอัน ใช่ครับ คือตอนนั้นอารมณ์อยากได้ที่พักแล้วอะอยากไปกางเต็นท์อยากไปนั่งชิลกันแล้วอะ
เออ
มันก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่แต่ว่าคนที่ห้าก็มาจริงๆไงพี่เนต
ครับ คือดวงมันจะเจอฮะ
ใช่ครับผม
อ่า จองคิวเขาไว้สัปดาห์หน้าแต่ว่าแบบเหมือนคาดเคลื่อนเข้าใจผิดมาสัปดาห์นี้รวมตัวกันเต็มเลยแล้วมาเป็นแก๊งขนาดนั้นน่ะมันก็หาที่พักยากถูกไหมถ้ายังไม่ได้จอง
ใช่ตัวเองจำผิด ใช่ ใช่ครับ ถูกครับผม
เออเข้าใจอารมณ์นะก็เลยได้ไปรับน้องบนนั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันน่าสงสารนะทั้งคุณแม่ทั้งลูกเลย
แล้ว คือจริงๆอันเนี้ยมันมีหลายเหตุการณ์ที่แม้แต่พี่ๆที่เขามาเล่าในหลายๆรายการเนี่ย
อืม ครับ
บางครั้งน่าสงสารจริงๆครับในมูลเหตุต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า
อืม
จิตสุดท้ายที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาสามารถสื่อได้ในสภาพของจิตสุดท้ายที่เขาเป็น
อืม อืม
บางคนอาจจะไม่มีพลังมากพอที่จะมาในแบบมุมดีๆอย่างเงี้ยนึกภาพไหมครับเพราะผมมองแล้วเด็กคนนี้อาจจะ
ครับ อืมอืม
ถูกจริตกับพี่ฝ้าย
อืม
ที่พี่ฝ้ายแบบคุยดีด้วยอะ
ครับ
ไม่ได้รังเกียจเขาในเขาเป็นแบบนี้อาจจะถูกจริตอยากจะมาชวนเล่นแต่ในสภาพที่น้องเขามาเขาก็คงมาได้ในสภาพตอนที่เขาจิตสุดท้ายมันสภาพเขาเป็นแบบนั้นนะครับ
อืม อืมอืม
เขาอาจจะมาได้เป็นแบบนั้นแบบน่ากลัวคุณแม่ก็เหมือนกันจริงๆคืออาจจะแบบมาตามลูกอะไม่ได้ตั้งใจจะแบบจะมาหลอกหรอกแต่ว่าคือแบบสภาพเขาเป็นอย่างนั้นอะตอนเขาเสีย
อืม ครับอืม
มันก็เลยแบบต้องมาได้แค่นี้แหละก็คือแบบไม่มีโอกาสแปลงร่างมาแบบสวยๆหล่อๆอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ในความคิดผมนะครับ
ครับอืม โอ้โฮเรื่องนี้นะครับฟังแล้ว เรื่องบังเอิญไม่มีจริงนะดวงมันจะเจออะ <chuckles> มันก็ได้ไปเจอครับแต่ที่จะได้อยู่ในข้างล่างถูกไหมแต่สุดท้ายแล้วก็ได้ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้ไปเจอเหตุการณ์ซึ่งผมเชื่อว่าเจ้าของสถานที่เขารู้ดีอยู่แล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีเจอบ้างอะไรบ้างนะครับเข้าใจได้นะครับเขาถึง
ใช่ ครับ
ยังไม่ได้เปิดใช้ ตาม
ใช่ครับผม
ความรู้สึกอะนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับนี่คือเรื่องราวของ KC THE Ghost ครับกับผิดที่ผิดทางลานกลางเต็นท์เฮี้ยนโอ้โหเรื่องนี้นะครับน่ากลัวมากนะกับความรู้สึกผมนะครับอ่ะก่อนจะวางสายกันไปครับคนนี้ก็มีร้านกาแฟ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ครูเบิร์ตไปแล้วนะครับที่นครนายกส่วน KC เนี่ยมีร้านกาแฟด้วยอยู่ตรงไหน
ครับ
KC บอกเพื่อนๆหน่อย
ร้านกาแฟผมอยู่ที่นนทบุรีครับผม
อืม
อยู่ตรงบางใหญ่
ครับ
ครับสามารถ search ชื่อร้าน Love Cat Coffee Slow Bar ครับใน Google Map มีสามารถมาได้เลยครับผม
อืม เอ อนะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับแล้วก็
ได้ครับแล้วเดี๋ยว
เออ
มีโอกาสที่ไปนครนายกต้องไปแวะร้านครูเบิร์ตแน่นอนครับผม
อ๋อโอ้เยี่ยมเลย
ครับ
นะอยากให้ไปอยากให้ไปนะครับเพราะว่าเหมือนครอบครัวเดียวกันแหละเนาะเออเออเออแล้วก็ฝากติดตามผลงานของ
ครับผม ใช่ครับ
KC ด้วยแล้วกันในทุกๆช่องเลย
ครับ ครับผม
นะเอาละฮะก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเล่ากันใหม่แฟนๆคิดถึง
ครับ ได้ครับได้ครับ
ได้ครับขอบคุณคร
ได้คัรับขอบคุณครับพี่เนตรครับสวัสดีครับครับ
บสวัสดีครับ